หลังคาตรงนี้เราใช้รางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลสนะ ซึ่งเราทาสีเขียวนะครับ เป็นสีเดียวกับเหล็กนะที่เราเลือกใช้นะครับ และด้านบนก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะของงานโครงสร้างเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กสีเขียวนะครับ ซึ่ง จะตัดกับไวนิลนะครับ ไวนิลก็คือแผ่นหลังคาที่มุงเนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นไวนิล ซึ่งแผ่นไวนิลอันนี้จะเป็นสีขาว เราจะใช้ไวนิลทองเรียบนะ เหล็กที่ติดกับผนังตัวบ้านตรงนี้นะครับ จำเป็นจะต้องใส่นะ เพื่อที่จะทำให้ระยะหลังคาเนี่ยไม่เกิดการเบี้ยวเฉไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเหล็กตรงนี้เมื่อติดกับตัวบ้านแล้วมันจะเกิดความแข็งแรงนะครับทำให้หลังคาเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการแยกส่วนนะครับ จากผนังตัวบ้านแล้วก็จากโครงสร้างนะครับ ต้องบอกว่านะครับเวลาฝนตกเนี่ยเสียงมันจะดังน้อยกว่าเมทัลชีทนะครับ ดังนั้นถ้าใครไม่ชอบฝนตกเสียงดังนะครับ แนะนำเป็นไวนิลนะครับ แต่ถ้าเป็นเมทัลชีทถ้าคุณบุฉนวน PU เสียงก็จะช่วยนะครับซับแรงนะครับในการที่จะทำให้เสียงเนี่ยใกล้เคียงกับไวนิลได้ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Anya บางนา รามคำแหง 2 หลังนี้เลย Anya บางนา รามคำแหง 2 นะครับ หลังนี้เคยมาถ่ายไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งเนาะตอนนั้นกำลังก่อสร้างกันอยู่เลยนะครับ หลังคาหน้าบ้านตอนนั้นยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ท่อน้ำยังไม่ได้เดินเลย ส่วนหลังบ้านนะครับ ตอนนั้นก็กำลังเก็บรายละเอียดกันอยู่เนาะงานนี้นะครับต้องบอกว่าเราจะส่งงานภายในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ วันนี้จึงเข้ามาตรวจสอบ defect ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ตรวจ QC ก่อนที่จะนัดท่านเจ้าของบ้านมาตรวจมอบงานนะครับ มาตรวจรับงานเนาะ หลังนี้นะครับผมขอรีวิวเป็น 2 คลิป คลิปแรกก็คือคลิปโรงจอดรถหน้าบ้าน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นสีแบบพาสเทลสวยมาก ดู match กับตัวบ้านมาก ดูไม่แข็งนะครับ เราปกติเราจะใช้สีดำด้านเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่เลือกสี mood and tone ไปในทิศทางเดียวกับตัวบ้าน ผมรู้สึกว่าสีแบบนี้มันทรงคุณค่ามันสวยจริงๆนะครับ ลองดูนะครับสำหรับงานหลังคาหลังนี้ และอีกคลิปหนึ่งจะเป็นคลิปห้องครัวหลังบ้านแบบเปิดโล่งเลย ครัวไทยสไตล์เปิดโล่ง เป็นยังไงก็รอดูอีกคลิปหนึ่งเนาะสำหรับวันนี้ดูคลิปนี้ก่อน หลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านตามมาดูครับ ขอเริ่มถ่ายนะครับ ตั้งแต่ด้านข้างก่อนผู้ชม ซึ่งด้านข้างตรงนี้นะครับ เป็นด้านที่รับสายตานะครับ กับผู้ที่มาเยือนนะครับ ซึ่งผู้ที่มาเยือนเนี่ยเขาจะมาด้านนี้คุณผู้ชมนี่เขาจะขับรถมาทางด้านนี้ เมื่อขับรถมาแล้วปั๊บเสร็จนะครับ มุมแรกทิศแรกก็คือเขาจะเห็นตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นหลังคานะครับ เป็นมุมที่นะครับโชว์ว่าเอ้ยมันสวยมันเด่นนะครับ ก็คือมุมนี้แหละจุด 45 องศา จะเห็นเสาแผงจะเห็นท่อรางน้ำนะครับเป็นท่อ PVC ทาสีเดียวกับเหล็กนะจะแมทกันจริงๆนะครับซึ่งหลังนี้เราจะใช้แบบสไตล์โมเดิร์นแล้วก็เป็นขนาดไซส์ XL ของบริษัทนะครับซึ่งจะใช้เหล็ก6x2 ด้านบน 4x2 ด้านล่าง turn กัน 2 ชั้นนะครับซึ่งเหล็ก6x2 ด้านบนตรงนี้นะครับเราจะทาสีเป็นสีเขียวนะครับเป็นเขียวพาสเทลเป็นเขียวแบบอ่อนๆนวลๆไม่แจ๋นไม่ลิเกต้องบอกงี้ดีกว่านะครับ ลิเกใช่ว่าไม่ดีนะลิเกก็บางคนก็ชอบแปลนๆไงอันนี้เราไม่ว่ากันแต่ว่าผมเปรียบเทียบให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่นะไม่ใช่นะครับเป็นพาสเทลอ่อนๆแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสีขาวนะครับซ้อนกัน2สีนะครับก็สวยจริงๆนะครับและเสาแผงคุณผู้ชมเสาแผงเนี่ยด้านนอกยังคงยึดนะครับเหล็กใหญ่เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เหล็กนิ้วนะครับหรือเหล็กระแนงนะครับเป็นสีขาวนะก็ให้ความสวยงามแบบพิเศษเลยนะครับซึ่งด้านในคุณผู้ชมจะเห็นโครงสร้างเหล็กตัดกับไวนิลอีกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแต่ก่อนอื่นนะครับขออธิบายในแต่ละส่วนก่อนคุณผู้ชมซึ่งในแต่ละส่วนตรงนี้นะครับเริ่มตั้งแต่งานหลังคาตรงนี้เลยนะครับหลังคาตรงนี้เราใช้รางน้ำเป็นรางน้ำสแตนเลสนะซึ่งเราทาสีเขียวนะครับเป็นสีเดียวกับเหล็กนะที่เราเลือกใช้นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับรางน้ำของเราเนี่ยเราเลือกที่จะระบายออกมา2จุดนะครับซึ่งจุดด้านนี้ก็จะมีท่อระบายน้ำเช่นเดียวกันนะครับสองฝั่งเนี่ยระบายทั้งสองฝั่งเลยเพื่อลดปัญหานะครับ ในอาการที่แบบน้ำล้นรางเวลาฝนตกหนักๆนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยจะล้นรางออกมานะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับเสานะครับก็จะเลือกใช้สีเขียวกับท่อนะครับมันก็จะแมทกันแต่ด้านในนะครับมาดูครับด้านในเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้นนะครับเราเลือกใช้เป็นสีขาวนะครับเพื่อที่จะ ทำให้มันเป็น mood and tone เดียวกันนะครับทำให้ไม่ตัดกันมากนะในส่วนของสีขาวตรงนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เหล็กเล็กนะครับใช้สีขาวอะไรที่ใหญ่นะครับใช้สีเขียวนะครับเช่นเดียวกับเสาแผงฝั่งนี้นะครับเสาแผงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเหล็กใหญ่สีเขียวเหล็กเล็กสีขาวนะครับตรงนี้มันจะแมทกันนะครับและด้านบนก็เหมือนกันนะครับลักษณะของงานโครงสร้างเนี่ยเราใช้เป็นเหล็กสีเขียวนะครับซึ่ง จะตัดกับไวนิลนะครับไวนิลก็คือแผ่นหลังคาที่มุงเนี่ยเขาเรียกว่าแผ่นไวนิลซึ่งแผ่นไวนิลอันนี้จะเป็นสีขาวเราจะใช้ไวนิลทองเรียบนะตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าแผ่นไวนิลทองเรียบเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากคุณสมบัติของเขาเนี่ยมีอายุการใช้งานที่มากกว่าเมทัลชีทนะครับเนื่องจากนะครับแผ่นไวนิลนะครับ จะเป็นลักษณะของคลิปล็อกแบบนี้นะครับซึ่งน็อตจะยิงตรงนี้นะครับแล้วก็จะเอาแผ่นเนี่ยมาประกบซึ่งตัวแผ่นประกบเนี่ยจะทำให้น็อตตรงนั้นเนี่ยไม่ขึ้นสนิมนะตรงนี้ก็เป็นข้อดีของไวนิลนะครับแต่ข้อเสียคือถ้าใครมุงแผ่นไวนิลไม่เป็นนะครับจะเกิดปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าแผ่นไวนิลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีระยะเหล็กนะครับที่ได้มาตรฐานและได้ขนาดของเขานะครับอย่างตรงนี้นะครับเหล็กที่ผมใช้นะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าระยะจันทันนะครับคือฝั่งนี้นะครับระยะจันทันก็คือเหล็กที่มันวิ่งจาก ทางนี้นะครับเป็นทางนี้นะครับจากทางข้างหลังไปข้างหน้านะครับ ก็คือเหล็กจันทันนะครับ นี่คือเหล็กจันทันทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเหล็กจันทันนะครับ เราจะมีระยะห่างของเหล็กจันทันนะครับ อยู่ที่ไม่เกิน 90 เซนนะครับ ไม่เกิน 90 เซนย้ำเลยนะครับ ซึ่งระยะเหล็กตรงนี้นะครับมีความสำคัญและอีกอันนึงก็คือระยะแปรนะครับ เราจะใช้แปรคู่นะครับ แปรคู่คือจะวิ่งฝั่งนี้นะครับ แปรคู่จะใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ ซึ่งจะมีระยะห่างนะครับ ระหว่างคู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 เซนนะครับ แต่ถ้าถามว่าระยะห่างมากๆเลยนะครับ เราก็สามารถแบ่งเฉลี่ยออกมาได้นะครับ เพราะว่า ในส่วนนี้นะครับ ถ้าเรานะครับมีการเว้นนะครับ ระหว่างคู่เนี่ย5เซนและระยะห่างระหว่างชุดเนี่ยเราจะให้ที่ไม่เกิน 60 เซนนะครับ ซึ่งเป็นระยะของการยิงไวนิลนะครับ ในส่วนนี้ก็มีความสำคัญนะ ถ้าระยะห่างจนเกินไปนะครับ จะทำให้แผ่นหลังคาไวนิลเนี่ยเกิดการแตกหักได้นะครับ ดังนั้นในส่วนนี้ต้องมีความจำเป็นนะครับ ว่าระยะแปจะต้องไม่ห่างจนเกินไป ในบางที่เนี่ยเขาห่างกันเป็นเมตรเลย ซึ่งแผ่นไวนิลมันจะต่างจากแผ่นเมทัลชีทแผ่นเมทัลชีทเนี่ยก็คือเป็นสังกะสี เวลาเหยียบแล้วมันแค่บุบ มันไม่หัก มันไม่ขาด แต่ถ้าเป็นไวนิลเนี่ยก็คือแผ่น UPVC เวลาเหยียบแล้วมันหัก จำนะมันหัก มันไม่ใช่บุบแล้วมันหักนะครับ แต่ถ้าเป็นเมทัลชีทเนี่ยเมทัลแปลว่าเหล็ก มันเป็นหลังคาเหล็ก ซึ่งมันมีความเหนียวจะต่างกัน ดังนั้นระยะในการวางแปก็สำคัญสำหรับการมุงแผ่นไวนิลนะครับ มีอีกตัวหนึ่งสำคัญนะครับก็คือคอนะครับ คอหรือเรียกว่าแกน ตรงนี้นะครับผมจะใช้เหล็ก4คูณ4นะครับ ซึ่งเหล็ก4คูณ4ตรงนี้นะเป็นแกนกลางนะครับ เป็นแกนกลางสำหรับในการทำหลังคาเพื่อไม่ให้หลังคาแอ่นและตกท้องช้างนะ เหล็กตรงนี้นะครับเราจะพาดกลางเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันแอ่น ที่สำคัญนะครับ ผมบอกให้เลยนะครับว่าถ้าไม่มีเหล็กตัวนี้นะครับ เหล็กจันทันทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสแอ่นได้สูงเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราเสริมเป็น4คูณ4ให้ท่านเจ้าของบ้านเลย ตรงนี้เราไม่ได้คิดเงินเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน ต่อมาคุณผู้ชมสังเกตนะครับ เหล็กด้านในสุดนะครับ เราจะใช้เป็นเหล็ก4คูณ2นะ ซึ่งเป็นเหล็กที่ติดกับผนังตัวบ้านเลยคุณผู้ชม เหล็กที่ติดกับผนังตัวบ้านตรงนี้นะครับ จำเป็นจะต้องใส่นะ เพื่อที่จะทำให้ระยะหลังคาเนี่ยไม่เกิดการเบี้ยวเฉไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเหล็กตรงนี้เมื่อติดกับตัวบ้านแล้วมันจะเกิดความแข็งแรงนะครับทำให้หลังคาเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการแยกส่วนนะครับ จากผนังตัวบ้านแล้วก็จากโครงสร้างนะครับ เพราะว่าโครงสร้างหลังคาเนี่ยเรายืนด้วยเสาตัวนี้นะครับ คือเหล็ก4คูณ4ตรงนี้คือเหล็กที่เรา ตั้งนะครับ เป็นเสาที่แบกรับน้ำหนักนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไปยึดเกาะกับตัวบ้านนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลางานต่อเติมนะครับจำเป็นจะต้องนะครับเอาพุกเนี่ยไปฝากกับตัวบ้าน เพื่อที่จะทำให้หลังคาเกิดความมั่นคงแข็งแรงนะครับ แต่ในลักษณะของคำว่าไม่ยึดเกาะตัวบ้านคืออะไร ต้องบอกว่าบางช่างนะครับเขาเอาไปยึดนะครับ ไปยึดแต่เขาไม่มีเสาตัวนี้นะครับ พอไม่มีเสาตัวนี้แล้วเนี่ยเวลาหลังคามันทรุดเนี่ยไอตัวที่มันยึดเนี่ยมันก็จะหลุดพอหลุดเสร็จแล้วเนี่ย มีโอกาสนะครับที่หลังคาจะหล่นมาทับได้นะครับ เนื่องจากไม่มีเสาตัวนี้นะครับ ดังนั้นการตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านเนี่ยมีความสำคัญนะครับ เวลาภาษาช่างเขาจึงว่าไม่ยึดกับตัวบ้าน พอไม่ยึดกับตัวบ้านเสร็จจำเป็นจะต้องมีเสา ดังนั้นเนี่ยคำว่าไม่ยึดกับตัวบ้าน คุณสังเกตง่ายเลยว่าถ้ามีเสาแสดงว่า เขาตั้งแยกส่วน แต่จำเป็นจะต้องเอาพุกเนี่ยไปฝากเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะไม่ให้หลังคามันโค้งไม่ให้มันเคลงพอเข้าใจไหมฮะดังนั้นเนี่ยการพุกยึดติดกับตัวบ้านเนี่ยมีความสำคัญ ผมบอกนิดนึงว่า หลังคานะครับโครงตรงนี้ น้ำหนักของหลังคาเนี่ยไม่สามารถนะครับทำให้ตัวบ้านเนี่ย ทรุดลงมาได้นะครับ เนื่องจากหลังคาเนี่ยมีน้ำหนักเบากว่าตัวบ้าน ดังนั้นเนี่ยตัวบ้านหนักกว่า ก็เหมือนว่าเด็กน้อยนะครับ ยืนดึงนะครับกับซูโม่ตัวใหญ่นะครับซูโม่คือแบบตัวใหญ่ใช่ไหมเด็กน้อยก็ดึงซูโม่ก็ดึงคุณสังเกตนะครับว่าใครจะดึงชนะครับคำตอบก็คือซูโม่นะต้องดึงเด็กน้อยไปหาซูโม่ได้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันหลังคาก็เปรียบเสมือนเด็กน้อยนะครับ บ้านก็เหมือนซูโม่นั่นแหละครับ เวลาเกิดการแคลกเกิดการดึงกันเนี่ยนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนนี้ตัวบ้านไม่มีผลกระทบแน่นอนนะครับ แต่ตัวที่จะมีปัญหาคืองานหลังคา ดังนั้นการตั้งเสานะครับ แยกส่วนจากตัวบ้านจึงมีความสำคัญนะครับนี่เห็นไหมครับ ตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับ ในส่วนต่างๆนะครับ ก็ลองดูนะครับ ภาพโดยรวมเนาะในส่วนนี้นะครับ เป็นงานหลังคาที่เป็นลักษณะของไวนิลแล้วก็ต้องบอกว่านะครับเวลาฝนตกเนี่ยเสียงมันจะดังน้อยกว่าเมทัลชีทนะครับดังนั้นถ้าใครไม่ชอบฝนตกเสียงดังนะครับ แนะนำเป็นไวนิลนะครับแต่ถ้าเป็นเมทัลชีทถ้าคุณบุฉนวน PU เสียงก็จะช่วยนะครับซับแรงนะครับในการที่จะทำให้เสียงเนี่ยใกล้เคียงกับไวนิลได้นะครับดังนั้นเมทัลชีทบุฉนวน PU ช่วยได้นะครับแต่ถ้าไม่อยากดังมากก็เป็นไวนิลก็ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับเวลาฝนตกมานะครับ คุณต้องดูนะครับว่า ฝนเนี่ยนะครับระยะในการตกของเขาเนี่ยมันเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรครับเม็ดฝนใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นมวลมหาน้ำเนี่ย จะไหลจากหลังคาตกลงมานะครับมวลมหาน้ำหมายความว่าถ้าเป็นบ้านลักษณะหลังคาเพิงหมาแหงนนะครับด้านหน้านะครับก็จะสูงใช่ไหมครับด้านหลังก็จะต่ำน้ำก็จะเทไปด้านหลังดังนั้นใครต่อเติมห้องครัวนะครับน้ำที่จะไปลงด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะต้องดูดีๆนะครับว่ามวลน้ำมันเยอะหรือเปล่าถ้าเยอะแนะนำนะครับทำฝ้าจะช่วยลดเสียงได้เช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามรับชมนะ ถ้าใครอยากต่อเติมก็แอดไลน์มาได้เลย ID ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 0881044888 นะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าอยากจะทำกับเราก็แอดไลน์แต่ถ้าอยากจะรอโปรโมชั่นก็แอดไลน์ <laughs> ทำไมต้องแต่ถ้าด้วย สุดท้ายแล้วอยากให้แอดไลน์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะมีโปรโมชั่นมีของแจกมีของรางวัลมีส่วนลด แอดไลน์ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ไม่ทำยังไม่เป็นไรนะ เป็นเพื่อนกันก่อนคอยติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ ไปกันก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ